ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ เราไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคน เกลือกันหรือยังไอ้ไม่ใช่ละ ใส่โค้ดกันดีกว่า รับปรับปรุง แล้วก็ใส่โค้ด Lucky 0326 โค้ดประจำสัปดาห์นี้นะคะ 03 สัปดาห์สุดท้ายของเดือน หรือเปล่า ใช่ เดือนหน้าก็สงกรานต์แล้ว ไปเล่นสงกรานต์กันไหนดีจ๊ะ ตามสเต็ปนะคะ ไอดีหลักมันจะเกลือแบบปกติ ไม่เกลือนี่คือถือว่าเป็นความไม่ปกติอย่างแรงนะคะ เอ้ย รอบนี้ไม่มีจำกัดการซื้อนะคะ มีแค่แบบว่า ใช้จ่ายสะสมนิดหน่อย สุ่มดูสิ ว่าจะได้อะไร อ่ะคูปองมา แล้วอะไรอีกคะ เหรียญฟ้าหมดแล้วเชียงแป๊ะแล้ว ดูชุดหน่อยสิ น่ารัก โอเค ลัคกี้ยังเหมือนเดิมเนาะ ล่าสมบัติชิงโชคก็ยังเหมือนเดิม น่าจะ เปลี่ยน ต้นเดือนละมั้ง เราไอ้ที่มันเป็นแดงๆที่มีม้าด้วยคือเป็นไข่เหรอ น่าจะใช่นะ เพราะว่าน่าจะใช่ น่าจะเป็นไข่ ที่มาก็คือใช้จ่ายสะสมก็จะเป็นชุด โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรนะ Y2K จัดจัด ดู อย่างนี้เลย ก็จะมีเหรียญลัคกี้แล้วก็ไข่ อีสเตอร์ เควสเอ็กชีฟ ยังเมืองเดิม ศาลเจ้า เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช้หมดหรือยังวะ เฮ้ย ว่าจะบ่นอยู่นะ ไอเนี้ย อีเวนต์ไอตกปลา มาแล้ว คือนานมาก โอ้ย ในที่สุดก็เข้ามา นานมากนะ กว่าอีเวนต์นี้จะมา จริง อะไรอะ งานฝุดๆ อุ้ย ชุดใหม่เปล่า ไม่ใช่ ในที่สุดเราได้เวลาตกปลากันแล้วนะทุกคน ไอ้ปลาที่แบบไปตกในไอ้เนี่ย เกาะฮาวายอะ ปลาพวกเนี้ย รู้สึกว่ามันจะได้เนื้อเยอะใช่ไหม แล้วเราสิ่งเป้าหมายของเราก็คือน้องโคคนนี้ จะได้ไหมหนอ รู้สึกเหลือปลานิดเดียวปะเหลือนิดเดียวหรือเปล่าวะ กระซิบ ดูไปแล้วเปล่า ล็อกอินสะสม อย่าลืมทำกันนะ เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวลองไปตกปลาดู อันนี้เป็นเติมรายวันนะคะ ก็จะมีเหรียญดอกซากุระ มีเหรียญลัคกี้ แล้วก็มี ไข่ ตามจำนวน เฮ้ย อันนี้คือ อะไรเนี่ย ผ่านแล้วกันเรา แพ็คสุดคุ้ม เอ๊ะ ทำไมมันเป็นเซตอย่างเงี้ย เซตแบบผู้พัน มาไงนี่ งง เซตนี้คือมายังไงก่อน แบบเซตแบบผู้พันแบบไอ้นั่นเลยอ่ะ ล็อกอินสะสมนะคะ เซตน่ารักนะ เอาจริงๆ ไอเซตล็อกอินสะสมยังสวยกว่าไอ้นี่เลยอ่ะ หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกอันนึงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เติมรายวันเหรอ ไม่ใช่ เราเห็นจากไหนวะ เออ ช่างมันเถอะ ไม่ว่าช่างมันแล้วกันเนาะ ช่างมันเถอะ แล้วก็สถานศึกษา นานๆจะเข้ามาทีนะคะ เด็กๆ ทำภารกิจกันเองนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ปะ ไม่มีว่ะ แต่มีฟรีอยู่อันนึง ตั้งอันนึงแน่ อันนึงเลยนะ เฮ้ย เปิดไอ้นี่ดีไหม เผื่อได้คูปองมา จะวิ่ง คงได้ มีไข่มา 3 ใบ ขอเช็คที อันนี้คือ อุ้ย นี่มันถาวันหรือเปล่า น้ำค้างรุ่งอรุณ น้ำค้างรุ่งอรุณคืออะไรก่อน น้ำค้างรุ่งอรุณนะฮะ ชุดล่ะ ชุดก็จะเป็นแบบออกแนวแบบเหมือนทหารเรือเนาะ คล้ายๆ หรือเปล่า แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ อ๋อ นี่ไง ม้าอยู่นี่ โอ้ my god ล่าสุดมันปืนอะไรน่ะ ลูกซองเหรอ เอาว่า ซูควงเหรอ ไม่ใช่ ปืนอะไรอ่ะ อ่อนโยนใต้ปากปืน ใครเป็นคนออกแบบ มีลูกโม่ด้วย <laughs> อะไรเนี่ยคง อ่ะลองคู่กันดิ เว้ยตายแล้วทำไมผู้ชายเขานั่งอย่างนั้นล่ะเธอเอาเปลี่ยนเพศดูมันไม่คือ กลัวผู้หญิงตกดูทรงแล้วน่าจะไอ้ปืนข้างหลังน่ะจิ้มตากันเอง อุ้ยหันไปจุ๊บแก้มด้วยโอ้ยโน่ ไหนมี story เปล่า เอาขี่ม้าไฟมายังไงจังหวะนี้ หกเขมรตีลังกาสามตลบ หาไม่เจอ ล่าสุดขี่ม้ามาเพื่อโยนลูกโม่ให้ผู้สาวอีหยังวะ เปิดอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะอุ้ยรองเท้าอย่าบอกว่า7 วันอุ้ยถาวรอยู่ ก็ถือว่าได้อยู่ ไอ้นี่ก็สวยนะเนี่ย ช่อดอกไม้แบบหวานๆ โคตรตัดเอ้ยดอกลิลลี่ปะ ชุดแบบสะพรึงมาก คุณหนู จะวิ่ง ถึงเวลาเกลือละจะวิ่ง รองเท้าเราจะบอกว่า7 วันนานไง โถ่ หอยเชลล์ที่เราไปตกปลามาอาทิตย์ก่อนหรือเปล่า ก็ได้เหยื่อมาอยู่นะ ก็ไปต่อยอดได้เอาเหยื่อมาเนี่ย นี่ปลาได้ 4,000 ฮะ 4,000 เหรอ เฮ้ยเนื้อปลาเรา 4,000 เองเหรอ อันนั้นมันตั้งหลายนะ เดี๋ยว เข้าไปในอควาเรียม เยี่ยมชมแรกเนี่ย เดี๋ยวเนื้อปลาเรามี 4,000 แต่ที่จะแลกอุ๋งๆก็คือ 28,000 What the heck เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตโกไปซื้ออะไรก่อน ถามจริง เนื้อปลาเรามีแค่นี้หรอ โอชาติไหนจะได้แลกเนี่ย มี 4,000 ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรก่อน ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ น้อยเวอร์ เมื่อกี้เดี๋ยวนะ เราต้องเข้าไป ฮาวายกับญี่ปุ่นใช่ไหม เปิด7 วันกับ1 วันใช้1 วันก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้เข้ามาทุกวันหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดไปหลายวันเดี๋ยวก็เปลืองอีก อะไรอ่ะเนื้อปลาฉันน้อยจังเลยอ่ะเมื่อไหร่ฉันจะได้อุ๋งมาขี่แล้วเนี่ย เต้นกับเพื่อนรับเหรียญเรนโบว์แฟชั่น กระดานโดดร่มตกปลาไปตกปลาค่ะเฮ้ยไปดูแฟชั่นก่อนไหม ไปดูแฟชั่นก่อนว่าไม่ได้เข้ามานานมาก ไม่รู้ว่าเขาเพิ่มอะไรมาหรือเปล่า บางอย่างก็เห็นแวบๆนะว่า มันมีเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าเขาไปยัดไว้ตรงไหน ไม่ได้ค้นหาด้วยสิเราก็เอาแบบว่าตัวที่แบบว่า เราเห็นผ่านๆอะเนาะ ไหนดูซิว่ามีชุดอะไรมามั่ง เล่นมาตั้งนานชุดพวกนี้ยังไม่ได้เลย มีเหรียญอยู่ 9,000 ฮ่าฮ่าฮ่าชีวิต เนี่ยชุดพวกนี้ก็สวยดีออก 9,000 กับ 18,000 ทุกสิ่งทุกอย่างคือหลักหมื่นทั้งนั้นเลยเธอ อันนี้ก็ 12,000 เนี่ยทรงผมเนี่ย ก็มีแค่ไม่กี่อย่างอะ ก็คืออันนี้ใช่ไหม เราก็ไปเต้นใช่ป่ะ แล้วก็ไปเก็บไอ้ตรงกระโดดร่ม ไปตกปลาก่อนดีกว่านะ ทำไมทรงผมมันหมดราคาด้วย มันหมดเวลาหมดราคาอะไรล่ะครับ ทรงผมชุดด้านล่างชุดเดรส อันนี้คืออะไรชุดหยำแยง ใส่ชุดนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ เอ้ย อะไรนะแวบๆเมื่อกี้ นี่ไง ชาวประมง จับปลากับตกปลานะคะ อควาเรียมสมุทรจับปลา ทูน่ากับ ปลาไหลไฟแฟ้ คืออย่างวะ เดี๋ยวเควสจับปลาแล้วอย่างก็ สามารถจับปลาเพื่อจะมาแลกไอ้นี่ได้ใช่ไหม สันจ้อยที่ฐานนี่ไง มีทูน่าตัวนี้ไปจับที่เกาะ ไม่ใช่เกาะสิ ไปจับที่ญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ จับตรงไหนนะ ปลาโจ๊กเกอร์ ส่วนนี้น่าจะใช่อะไรวะ ปลาไหลน่าจะจับที่ญี่ปุ่น นี่ พวกนี้ก็คือ มันได้เนื้อเยอะอยู่นะ ไหนลองจับสักตัวสิ มันจะได้เปล่า ชวิง นี่ไง หมุน เฮ้ย มีเหยื่อตั้ง100กว่าเนี่ย ตกปลาก็ไม่ยากนะคะ รอแค่แบบว่าจังหวะที่มันลงก็เหมือนกดบับเบิ้ลอะ แล้วก็กด เฮ้ย หอยหีบสมบัติ ชวิง นี่ไง ปลาหางนกยูง เดี๋ยวลองไปย่อยดูว่าได้เท่าไหร่ หรือว่าใครจะเอาไปทำภารกิจก็ได้นะ ได้ดีอยู่นะ หางนกยูงเนี่ย ใช่หรือเปล่าปะ ใช่ปลานี้เปล่า ปลาเม่นอยู่ไหนอะ สงสัย ใครที่มีเหรียญเยอะก็เอาเหรียญไปซื้อก็ได้นะคะ ปลาแองเจิล เดี๋ยวตกอีกสักรอบหนึ่งค่อยดู จริง พอละ แล้วก็เข้าไปที่เดิมนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ อควาเรียม เยี่ยมชมแลกเปลี่ยน ไม่ใช่ เราต้องเอาเป็น ตอกปลาปะ นี่ไง ได้10ก็ไม่เยอะนี่หว่า อ๋อนี่ไงปลาหางนกยูงได้เยอะ ได้ตั้ง50นะ นี่เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นปลาธรรมดา ปลาธรรมดาเองเจิลเอาใส่บ่อไปเฉยเลยใส่บ่อทำไมนี่ ลูกมากินอาหาร กินจ้ะ เอาอาหารล้มเหลว งาม งาม อิ่มเปล่าอิ่มเปล่าเอาอีกเปล่า งาม เออ อะไรเนี่ย ไม่อาหารปลาในคิดเดียวทั้งหมด แล้วก็ตายนะคะปล่อยเลี้ยงแล้วก็ตายตายตลอดเลยไม่เคยจะได้อยู่รอด <laughs> เรียบร้อยที่เหลือก็เราไปไหนดี ไปสถานที่โดดร่มบินไปก็ได้ไหมเดินเอาช้าโพด ทุกคนเต้นแบบบอทไว้อยู่ตรงนั้นแบบ เยอะแยะเลย เราชวนเพื่อนเข้ามาได้1คนนะ นี่ไง อะไรนะ ท่านยังไม่มีตั๋วชวนอ้าวไม่มีตั๋วชวนใช่ด้วย อะไรครับเนี่ย โดดร่ม3รอบฮะ นี่เกมเต้นมีโดดร่มด้วยเป็นไงล่ะอย่างตึง โดดลงเก็บเหรียญ เผื่อได้เยอะได้น้อย เล็งดีๆนะฮะ จุ้มจุ้มจุ้ม เก็บให้ครบทุกเหรียญ ทั้งหมด100เหรียญปะ ใช่แล้วก็กางร่มพลึบ นี่เป็นไง มันโดดได้กี่รอบอะ โดดได้3รอบก็เก็บได้300แล้วก็รวมทั้งที่เราไปเต้นตรงนั้นก็ได้1,000ก็วันละสาม เอ้ย1,300ใช่ไหมแล้วก็มีช่วงเวลาที่มันมีหีบสมบัติ ล่าหีบสมบัติใต้น้ำจะจบใน คืออะไรวะ เขาล่ากันอยู่เหรอหรือยังไง ยังไม่เคยลงล่าเลยเนี่ยล่าไม่เป็นเลยฮะ มันมีช่วงเวลามันอยู่อะ ทำไมน้ำตรงนั้นมันสะท้อนสะท้อนนะไปลอยดูดิ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเราควรจะใส่ชุดว่ายน้ำไหม ไม่ก็ได้มั้งเนาะ ทะเลมันระยิบระยับจังเลยตรงเนี้ย มันใช่ตรงที่เราโดดลงไปหรือเปล่าใช่หรือเปล่านะ ลงไป ลงได้ไหม เดี๋ยวนะ ลงไม่ได้หรอ ได้ทะเลมันยิบยับทำไมเนี่ย มันลงน้ำตรงไหนนะ ลืม มันมีทางลงไหม หรือต้องใส่ชุดว่ายน้ำปะ หลงหลงลืมลืมละ มันต้องมีสักที่สิ สักที่อ่ะ ไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำปะ เออเอาเถอะ เอาเป็นว่าสักอย่างแหละ โอเคนะคะทุกคนก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็มาใส่โค้ดน่าจะใส่กันไปแล้วแหละ ส่วนมากก็น่าจะเป็นมาฟาร์มปลานี่แหละ ช่วงเวลาแห่งการฟาร์มปลานะคะ จัดไป ส่วนเราก็จะไปเต้นไว้ตรงนั้นละ <laughs> ลองสะสมดูสิ ไม่ได้สะสมสักทีอ่ะ ของไอ้ฮาวายเนี่ย ของญี่ปุ่นหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ อ่ะ ตามนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย